ใช่ไหมสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องNaNan Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สถานีตากอากาศบางปู เขาชื่อว่าสะพานสุขตา เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย วันนี้เรามาเป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่ง อย่างที่เห็นคนเยอะมาก อยากจะเก็บบรรยากาศไว้ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตามแนนมาเลย อุ๊ยเสียงดังแน่เลย นี่มันสถานีตากอากาศหรือที่มีแต่คน คงเป็นเพราะวันอาทิตย์คนเลยเยอะ ครั้งแรกสำหรับแนนอีกแล้ว เหมือนที่ที่กำลังจะไปก็คือเป็นครั้งแรกของเราตลอดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าอาทิตย์ด้วยมั้งคนเลยเยอะ เยอะแบบว่า <sighs> เยอะมาก เยอะแบบตะโกน <laughs> ปกติสถานที่ตากอากาศเขาจะเป็นสถานที่พักผ่อนใช่ปะชมวิวปะความหมายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ดูดิ <laughs> สถานีตากอากาศกับวันอาทิตย์ อาจจะตรงหยุดยาวได้เพราะวันที่ 13 14 15 16 17เขาหยุดยาวกัน 5 วันเขาก็เลยแบบหาที่พักผ่อน
คนก็เลยพักผ่อนเยอะเลยก็เลยเจอคนเต็ม
พักผ่อนแบบตะโกน <laughs> คนเยอะมาก ต้องระวัง PDPA ด้วยนะ ถ้าติดใครก็ขออภัยด้วยนะคะ คือไว้วางใจกับไม่ใช่ ต้องบอกว่าอะไรนะ ให้อภัยกับช่องน้อยๆของเรา <laughs> ขออนุญาตถ่ายติดด้วย เพราะว่าไม่สามารถหลบได้จริงๆ ลองแพนกล้องให้เขาดูหน่อย ดูดิ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ปกติที่นี่เหมือนจะมีแบบคนเยอะ เอ้ย มีนกเยอะๆให้ถ่ายรูปปะ เหมือนเท่าที่เห็นในรีวิวมานะ เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ที่นี่เขาห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามากิน แต่ข้างหน้าตรงที่จอดรถก็จะมี ร้านขายของให้ แต่ก็คนเยอะมาก เช่นเคย ไปที่ไหนตอนนี้พบกับคนเยอะมาก เฮ้ย แต่อากาศก็คือเย็น อาจจะเย็นเพราะว่าอาจจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เหมือนฝนมันจะตกปล่อยๆ เลยเหมาะกับ อากาศตอนเย็น เข้าหน้าหนาว ฝนตก เลยทำให้มันเย็น อากาศวันนี้เลยไม่ร้อน เราต้องมาดูอะไรที่นี่ เราต้องมาทำอะไร <laughs> แล้วเราต้องทำยังไงกับที่นี่ นอกจากถ่ายรูปเราสามารถทำอะไรได้อีกอะ อ๋อ มาดูนก นั่นไงนก เห็นนกไหมอยู่บนฟ้า นี่คือแบบว่าพอมาถึงนี่ใช่ไหมมันเป็นสถานที่ตากอากาศก็คือที่พักผ่อนหย่อนใจเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรเราต้องพูดอะไรเราต้องแนะนำอะไรให้เขาฟัง ก็คือพามาดูสะพานที่มีนกเยอะๆ เผื่อใครแบบกำลังดูว่าถ้าแบบวันหยุดอย่างเงี้ยวันอาทิตย์หรือวันหยุดจะไปที่ไหนจะทำอะไรดีก็ สถานีตากอากาศที่บางปูลองมาดู เราจะได้เจอเพื่อนใหม่เจอคนใหม่สถานที่ใหม่ๆ ว้าวดูมีน้องขี่อันนี้ด้วย สัตว์เข้าได้นะตรงเนี้ย เหนื่อยอยู่เหมือนกันอะ นี่นะคะทุกคนข้างในที่เราเดินมาได้จากข้างหน้าที่ถ่ายให้ดูอะตอนเดินมาตอนนี้เรามาอยู่ได้ประมาณกลางสะพานแล้วจะเป็นอย่างที่เห็นก็คือมีสะพานแล้วก็เห็นนกบินอยู่ข้างหลังประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูนกกันเลยปะ เมื่อกี้นี้ตอนที่เดินเข้ามาเหลือบมาเห็นกฎของที่นี่เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังมันมีสองฝั่งเอาฝั่งไหนฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ปะ นี่มีน้องตัวเล็กตัวน้อย จะเข้ามาแล้ว อันนี้คือกฎของที่นี่นะเขาเขียนเลยคือห้ามจับนกนางนวลสำคัญเลยห้ามให้อาหารนกพิราบแล้วก็ห้ามให้อาหารนกนางนวลบนพื้นถนน มีอยู่3ข้อหลักๆถ้าใครจะมาที่นี่ก็อ่านกฎให้ดีนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ไปแพลน อ๋อเมื่อกี้ที่เราบอกไงว่าเราจะพามาดูว่าอาคารตรงเนี้ยที่เดินมาจากสะพานที่แรกมาสู่สะพานก็คือมันเป็นร้านอาหารชื่อร้านว่าร้านอาหารศาลาสุขใจยินดีต้อนรับค่ะ เมื่อกี้นี้ถ่ายจากข้างหน้ามาใช่ปะเดี๋ยวให้ไปดูข้างหลังนี่ กลับมา นี่คือข้างหลังนั่นอะตรงตึกสีฟ้าๆคือตรงที่เราเดินเข้ามาทีแรก อยู่ไกลๆเดี๋ยวพาลูกกระจอกไปถ่ายรูปกันก่อนไป ไปเดี๋ยวพาไปดูนกตอนเย็นของที่นี่ไปดูกันเลย ลมคือแบบว่าที่เดินอยู่นี้ลมแรงมากเลยนะ ต้องไปดูข้างหน้าด้วยป่ะแต่ข้างหน้าเหมือนจะคนเยอะ คนน่าจะเยอะแต่ตรงนี้ก็เยอะแล้วนะไปดูนี่ไหมแวะไหมเดี๋ยวพาไปดู เหมือน ตอนเย็นนกกำลังออกมาเยอะกว่าตอนเช้าเลย นี่ ดูดิโอ้ ฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับ เยอะมาก เหมือนที่นี่ยิ่งเย็นนกยิ่งเยอะ ในกล้องเห็นไหม คือพอตอนเย็นใช่ไหมนกก็ออกมาเยอะที่แรกอะตอนถ่ายตอนที่เราเดินเข้ามานกมันจะน้อยกว่านี่นะแล้วเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะกลับออกไปคือมาดูอีกทีคือแบบยิ่งเย็นนกยิ่งเยอะเยอะแล้วก็อากาศก็เย็น สวยนะ อยากให้ลองมา <laughs> ไปเดี๋ยวพาออกไปข้างนอกกันแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกิน ก่อนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกไป ตามมาเลย แต่ให้เย็นแค่ไหนคนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเหมือนยิ่งเย็นเข้าคนพื้นที่เขาก็มาที่นี่เพื่อพักผ่อน นี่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  ในตอนที่แบบว่าเข้ามาคนก็เยอะนะพอออกไปอีกก็คือคนเยอะแล้วอะเยอะแบบตะโกน น่าจะเป็นเพราะวันนี้อากาศมันไม่ร้อนด้วยมั้งคนก็เลยมาที่นี่กัน ยิ่งคุยนานเหมือนยิ่งติดอ่าง <laughs> ดูความแบบว่าลมมันโชยตลอดเวลาดูผมสิเห็นไหม เหมาะกับการพักผ่อนมากๆแต่อาจจะถ้าสำหรับใครที่ชอบความสงบอาจจะคนเยอะไปหน่อยน่าจะเป็นเพราะวันหยุดแหละคนถึงเลยเยอะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ร้านข้าวเลยละกันไป สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแบ็คมาร์เก็ตที่สมุทรปราการ ก็เมื่อกี้นี้กลับมาจากตลาดบางปูใช้ระยะทางประมาณ10 กิโลได้ไปอย่าไปหาของกินกันหิวมากละเดี๋ยวจะได้กลับ อันนี้อะไร อันนี้ร้านหมูกระทะ ไอติมกะทิสด ชาใต้โต๊ะ อยากกินอะไรกัน อันนี้ได้ของกินอย่างที่หนึ่งแล้ว คือมาล่า ไป เดี๋ยวไปเลือกกันก่อน อันนี้ที่เราเลือกมา เดี๋ยวส่งให้พี่เขาย่างเลย
50 บาทจ้ะ ที่เราสักครู่นะคะ
อุ๊ยอุ๊ยเอาข้าวโพดไปให้ไม้เดียวพอไหม พอ 100พอดี อันนี้ได้ใบคิวมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา พี่เขาบอกว่าอีก10 นาทีมาเอาได้ ว้าวตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแมงกะพรุน <laughs> เจอของนางกินอย่าง สองไม้พอสามไม้ กินกี่ไม้เอาสอง เอาแมงกะพรุนสองไม้ค่ะ
ได้ค่ะ
น่ากินมากเลย มันจะเผ็ดไหมเผ็ดปะ แต่ยังกลัวหรอก มันเป็นเอ็นมันไม่ใช่คุก เขาบอกว่าตลาดนี้ขายแต่เอ็น โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าอยากให้แนนไปกินไปเที่ยวหรือว่าไปตลาดที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาให้แนนได้เลยนะ บ๊ายบาย